ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าแจ๊สชวนชื่นค่ะ โพสต์ภาพแจงปุณณาสาเข้าโรงพยาบาลนะคะ พร้อมกับแคปชั่นสุดห่วงค่ะ ทางด้านชาวเน็ตเนี่ยก็แห่ให้กำลังใจกันเพียบเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ หลายคนเนี่ยพอเห็นข่าวแล้วก็อดเป็นห่วงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอค่ะ หลังจากที่แจ๊สชวนชื่นตลกชื่อดังเนี่ยออกมาโพสต์ภาพเป็นภาพของแจงปุณณาสาผู้เป็นภรรยานะคะกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ของโรงพยาบาลค่ะ เหมือนรถเข็นนะคะ พร้อมกับมีน้องแตงไทยลูกสาวยืนมองคุณแม่อยู่ด้วยค่ะ แจ๊สเองเนี่ยก็เลยออกมาโพสต์ภาพนะคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นที่หลายคนอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เพราะว่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ แจ๊สมีการเขียนแคปชั่นบอกว่าคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอปลอดภัยนะเมีย พร้อมกับอีโมจิสีขาวอีกหลายดวงเลยค่ะเป็นรูปหัวใจนะคะ งานนี้ค่ะทำให้เพื่อนๆในวงการบันเทิงที่ทราบข่าวรวมถึงแฟนคลับนะคะ ก็เป็นห่วงเป็นใยไม่น้อยค่ะ พร้อมใจกันเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับแจงเนี่ยปลอดภัยนะคะ บางคนบอกว่าแม่หายไวๆนะ ปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกอย่างโอเคนะ หายไวๆนะน้องแจง ปลอดภัยนะคะพี่ ขอให้หายไวๆแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ซึ่งงานนี้ค่ะก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ขอให้คุณแจงหายไวๆนะคะ